อืมแล้วเราก็อยู่ที่พังโคนนะครับ ไก่ย่างตัวโตๆชิ้นโตๆเลยนะ ตอนนี้คือก็หมก หมก หมกข้างในไก่
ข้างในไก่
อ่าเดี๋ยวกำลังจะสับฮะอืมแบบนี้เด็ดๆฮะ อืม เอาละ อืม มาพังโคนนี่ถ้าไม่ได้กินไก่ย่างพังโคนถือว่าไม่ถึงเนาะ
จ้า ต้องต้องกิน
ไก่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ไก่บ้าน ดีดี ไหนวับพร้อมน้ำจิ้ม อือหือ
น้ำจิ้มมะขาม
จ้ะ มาละหนึ่งตำ ไก่น่ากินมาก
ตำกรอบนิดนึง
อืม ไก่บ้าน
ใช่กรอบ
ไก่บ้านบ้าน
มาอีกแล้ว
อืม
ตำแตงพังโคนอีก โอ้โห
ตำมันก็มีตำถั่วอีกนะ
ตำถั่วพังโคนตำแตง
ตำถั่วมาแล้ว
ตำต
พังโคน
โอ้โห
ำถั่วค่ะ
อันนี้วันนี้ไหนบอกว่าเบาๆก่อน
นี่ อืมอืม อืม
อ่ะพี่ไม่มี